เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับช่อง GaiGoRuN ด้วยนะครับ ไปชมคลิปกัน
โมเลนป่านี่กูออกเกมจริงๆอะกูพูดเลยอะ <laughs> เจออีนะเอาลิปโป้ไปชนไหว เรามีท่าเคารพด้วยนะไปถึงก็ยืนเคารพก่อนก่อนที่เขาจะปามีดแสกหน้า แครี่ป่า เออช่างมันเถอะอย่าเพิ่งไปว่าเขาเลยเขายังไม่ได้โชว์ผลงานเลย ให้เขาโชว์ก่อน
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ข้าไม่เคยสู้เพื่ออะไรมาก่อนเลย การต่อสู้ของข้า จะต้องมีความหมาย ข้าต้องการผู้นำที่คู่ควร
First blood.
เห็นไหมบอกแล้ว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ระวังมังกร วีรบุรุษนั้นเหรอ ข้าเพียงไม่ต้องการให้คนรอบข้างต้องทนทุกข์เท่านั้นเอง
An ally has been defeated.
นางคอยปกป้องอาณาจักรมังกร ส่วนข้าจะคอยปกป้องนางเอง ระวังมังกร
เฮ้ยกูโดนเกลียนกูโดนเกลียน
ฟิกเกอร์
An enemy has been defeated.
การต่อสู้ของข้า
Enemy ultimate.
ต้องมี
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตีถอย An ally has been defeated. Enemy
เราแล้ว
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ตัวไก่ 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 สัตว์ ตั้งสิบวิกูดาวโคตรนาน แต่เล่นเลโป้ก็อย่างนี้ทำใจหน่อย
วีรบุรุษงั้นเหรอ
อันติเธอไม่มีผลกับพี่หรอกพี่พูดแค่นี้แหละ
แค่นั้นเองเหรอ
แป๊บนึงนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
กันป้อมให้หน่อยนะเพื่อน ฉันเก็บ double kill ให้เธอไปแล้วนะ
ของเราถูกโจมตี
เป็นเรื่องยังไม่เคยมีใครเอาชนะข้าได้เลยละมั้ง
เสีย flick แล้ว หกนาทีอ่ะใช้ได้อีกทีนึง
An ally has been defeated.
โมเลนเกิดสักทีที่เพื่อน อุ้ยตายคู่เลยอ่ะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้ เรียบร้อยโดนโดน ปิดไปดิเวน ป่ากูแตกเรียบร้อยเสือกเสลอเอาตัวอะไรก็ไม่รู้มาป่า เกมนี้แพ้นี่ไม่ติดใจเลยมา อยากงัดกูป่ะ มาดิ มาดิ กูโดนอะไรยิงวะ โดนอะไรยิงโอ้ย
ฟิกเกอร์ย่ำกำหม่อม
ตายหนึ่ง มาดิ ไม่ได้กลัวหรอกนะ ดูจากสภาพแล้วเหมือนจะมาถอยดีกว่า โอ้โหเลี้ยง แตก กูไม่รู้กูสงสารใครก่อนเลยเนี่ยว่าสงสารตัวเองหรือสงสารโมเลนดี
เป็นเรื่องยังไม่เคยมีใคร
แล้วก็น่าสงสารเลยวะ
เลยละมั้ง
เฮ้ยมีพี่เห็นเคนไหมแป๊บ เมื่อกี้เคนอยู่ในพุ่ม ที่ไม่ใช่ในพุ่มนี่หว่า
ข้าต้องการคู่ปรับ
สวัสดีเคน
สวัสดีครับ
สวัสดีฮาฟูไป
ก้าวผ่านข้าไปได้
ขนาดหยิบตัว โอ พี มาขนาดนี้ เธอยังหันหน้าหนีให้อ่ะ ต้องมาใกล้ถึงเห็น จับ อุ๊ย โอ้โห พลาดเลย พลาดเลย ไม่น่าโดดออกเลย เกิดมาช่วยเราทีดิโถ่เอ้ย เลนล่างโดน เลนกลางโดน โดนล้วงเหรอ ตาย อย่ายีนามา อย่าอย่ายีนาอย่ายีนาอย่าเห็นพี่ บ้ายอตามเขาอีกอ่ะ ป้อมจะแตกอีกแล้วไอ้เวน มึงช่วยกูแยกดันทักคนเถอะ
ข้าต้องการคู่ปรับที่คู่ หลีกไป แยกพัฒนา
มาเด้ ตามพี่ทันนี่เนาะ มากันตั้งสามคนน้องมียาไล่แค่นี้ ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ พี่ยังวาร์ปโชว์ได้เลยแสดงว่าพี่ก็ไม่ธรรมดา
ปกป้องอาณาจักรมังกร ส่วนข้าจะคอยปกป้องนางเอง
ดาบแดง เดี๋ยวรถคูดาวจะมาทำไมล่ะ กูกดดาบแดง เออ
I'm joking. Stop, stop, stop. Ah!
โมเลนเกิดยัง เออ กว่าโมเลนจะเกิด โจมตีแบน
เรื่องไหนจาก
อาจารย์เอกตัวเอง
ทำอย่างกันหนึ่งหนึ่งแล้วเจ้าจะสู้ข้าได้อะ
เยี่ยม
โอ้โห กัดเจ็บเหมือนกันนะเนี่ย มา รวมตัวไม่ได้ต้องเคลียร์คีปก่อน เคลียร์เลน
เขาไม่เคยสู้เพื่ออะไร การต่อสู้ของข้า จะต้องมีความหมาย
สกิลสั้นนะ
ข้าต้องการคู่ปรับที่คู่ควร
ไปครับได้ดาบได้ดาบแดงคือทัชโชได้มัน โดนดัก
I'm joking. Stop! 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 Ah! Stop!
อ้าวเรียบร้อยไบโอกูแตก ช่วยไม่ทันมั้ง ทัน
An ally has been defeated.
ไม่ไหวนะ สู้ไอ้แอสเซนก้าไม่ได้แอสเซนก้าเราไม่ได้ออกกันเวทไง ก็เสียลิโป้คือเดดข้ามคือไม่ได้แค่นั้นเองคือใหญ่อะ คือเล็กได้หมด
ระวังมังกร
วิโอ้โหเด้งซะสูงเลย นี่แค่ damage เวทมันคนเดียวนะครึ่งหลอด แบทแมนมาแบทแมน
อาจารย์
พี่ไม่ตายง่ายๆหรอก เพราะถ้าพี่ตายง่ายๆพี่ก็แบกไอ้พวกสมองน้อยพวกนี้ไม่ได้ดิโถ ถึงพี่จะตายเยอะแต่พี่ก็แบกนะจ๊ะ last shot ไอเวน โดนกู shutdown ไปดิ แวนอยู่ในพุ่มนี้แหละ แวนอยู่ไหนจ๊ะ
เขาไม่เคยสู้เพื่ออะไรมาก่อน
โดนติดคืน
จะต้องมีความหมาย
โอ้โหกูไม่ได้เจ็บกับอะไรเจ็บกับไอ้นี่แหละ เจ็บกับไอ้เมดนี่แหละ เจ็บเจ็บ สวยตาย สวย จบได้นะ
อุ้ย โอ้โหโคตรพ่อโคตรแม่ตัน เออ พี่ทำขนาดนี้นะน้อง ยิงป้อม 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 กิ้งยิงมัน จบได้ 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 มัน มันมีตัวเดียว มันมีตัวเดียว จบได้ จบได้ สามทางแล้ว มันเคลียร์คีไม่ใช่ทัน มันเคลียร์คีไม่ใช่ทัน ตีป้อมดิ I'm joking. Stop!
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Stop! Stop! Ah! Stop! Stop the break! Stop! Stop!
อุ้ย
Stop!
อุ้ย เกือบตายเนี่ย แต่ไม่ตาย เสียเคียวไปแล้วด้วย สวย สามตัวจบได้ ไม่ต้องเอาแล้ว จบบน
ปกป้องนางเอง
จบบน ไม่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 จบ จบบนเพื่อน จบบน
ข้าไม่เคยสู้เพื่อ
สวัสดีครับฟูเอาหน่อยไหม เอาหน่อยไหม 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 คุณผู้หญิง ยังไง มาดิ มาดิ ใครแรงกว่ากันนะ เออ ก็แค่นั้นแหละ จริงๆไม่เอาก็ได้ ดาร์กอะ เพื่อนทำดีขนาดนี้ เขาจ่าย damage กับพี่หมดแล้ว อุตส่าห์ยืนให้ขนาดนี้ ไม่ เอ็ม วี พี ให้มันรู้ไป <laughs> แม่งไป โอ้โห วิ่งเข้าไปแบกจะหลังจะหัก ตายไปกี่ตัว ตายไปกี่ตัว ตายทั้งเก้าตัว โมเลนเกือบหลับแต่กลับมาได้ อย่าสรรหาเล่นเพื่อน ตัวไม่ได้เก่งขนาดนั้น เซฟิล่า จริงๆเมื่อกี้เซฟิล่า ulti ใส่แวน แวนก็ตัวระเบิดอะ จบบ้านได้เลย ไม่เข้าใจ อืม มันไม่รู้ว่าหรือว่าเซฟิล่า ulti ก็มี damage กูรู้ว่า